ถ้าคนในฮอจะกรีดผมขนาดนี้ที่นี่ไม่ต้องมีศรรามน้ำเพชรก็ได้มั้งครับ ชอบไอสัตว์บอลชอบ เอาชุดเหี้ยให้กูใส่เข้าไป ไอสัตว์มาเล่นละครคนลำไยเลย เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยปลาเยอะ เราก็ตกปลาเป็นอาชีพ มีปลาก็กินปลา มีกุ้งก็กินกุ้ง ก็ไม่เห็นมีผู้บริหารใส่สูทเลย เขาบอกว่ามีปลาชุม ออกคนเดียวเอาแค่นี้ไปก่อน
โคมแรกไว้ต้องได้ไว้ก่อนปลาเล็กปลาใหญ่อะไรเอาลงตะข้องไว้ก่อน อือหือไอ้นี่สงสัยจะหากินไม่เป็นซะไง เออเบ็ดก็ไม่ต้องปักตาม คันคูคันคลอง ไอ้นี่มาปักในหนอง แล้วมันจะได้ปลากินไหมเนี่ย เอ้ย ไป ไปไป ย้ายที่เว้ย
ย้ายก็ย้ายกูกลัวมึงที่ไหนได้สัตว์ ไอ้เหี้ยคนหาปลาด้วยกัน แหมันก็ได้เยอะกว่ากู ต่างคนต่างตกนี่ทิศ ต่างคนต่างทำมาหากินยาวเปรียบกัน
โคมแรกก็ไม่ดีแล้วไอ้นี่ต้องให้เมียตบให้คว่ำ ไม่เหมาะกับหาปลาหรอกมึงอะ ไปลงทุนนู่นร้านรองเท้านู่น มีไว้ขายละปลาอะมีให้คนมาขโมย เปิดร้านเสื้อผ้า โอ้โห หมายขายดีแค่วันเดียว
ไอสัตว์ต้องเบิกสารวัตรแจ้งมาตีปากแม่งสักครู่แล้ว
ไป
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวให้มึงมานี่ดิ คนในบัตรไหนกันมันเนี่ยฮัตนะ ไอ้นี่มึงบ้าปะเนี่ย
อ้าว ว่าจะไปหามึงที่บ้านอยู่พอดีเลย เดือนแปดขึ้นแปดค่ำกูบวช แล้วมึงไปนะ
ไม่มึงจะบวช อะไรอะกูไม่สนใจหรอกแต่มึงเนี่ยมาหักเบ็ดกูเนี่ยมึงมาหักเบ็ดกูทำไม
ไม่ไกลหรอกแค่ยุทธยานี่เอง จากรังสิตสายเอเชียถึงเลยยุทธยา งานไม่ไกลไม่ไกล
หูมึงตึงมึงก็ไม่บอก
อ้าวเอาอีกนี่เดี๋ยวหลังมือเลย หูกูอยู่ดีๆจะให้กูเอาหูออก แล้วอุปชาจะบวชที่กูไหมเนี่ย ฮะ
อ่ะมามึงนั่งก่อน
ลุกอะไรนะ
มึงนั่งก่อน
ลุกลุกสิลุกลุก เออ กูจะได้นั่งก่อน
โอ้แบงค์ ฮากันคลืนคลืนเลยทีเดียว